เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา
ซ้าย
ลืมไว้ trekking อ้าวตายละตาย เอ้าสวัสดีครับคุณยิ้ม
สวัสดีค่ะ
ลงระยะไหนคะ
ลงระยะค่ะ เอ้ย CM5 ค่ะ
โอ้โห ขอให้อยู่รอดปลอดภัย
แรดมากแรดมาก
ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ โอ้ยจ้าสวัสดีค่ะ นี่ แก๊งเชียร์ลีดเดอร์ สู้ๆครับสู้ๆ กล่าวสวัสดีคุณต้อง วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ที่ชัยเมียงครับ
ที่ไหนนะ
ชัยเมียง
เชียงใหม่
โอ้โห
วันนี้เราอยู่กันที่งาน CM6 วันนี้ลงระยะไหนครับ
cm3 ครับ
ฮะ6
3ดิ
3ครับ
6น้อยไป
ไอ้6น้อยไป ดูบรรยากาศข้างบน คิดว่าจะเละไหมครับวันนี้
โอ้ไม่เหลือครับ
ก็คง ตามที่ว่าครับเละเทะชุ่มฉ่ำกันไป
ตื่นเต้น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋ออันนี้ที่บอกว่าภาวะลากใช่ไหม
ใช่
ไปด้วยนะ
ไป เอาเชือกมา
รอด้วย
ครับ
1 2 CM3 อย่าลืมไป W1 ก่อน A3 นะคะ มีคนหลงไปแล้วไม่เข้า W1 แล้วนะ DNF ไปเลยนะ เราต้องไป W1 ก่อนนะคะ เชิญค่ะ
ครับ ครับผม
ซื้อลูกชิ้นเห็ดให้กูด้วย
ลูกชิ้นเห็ดโอเคได้ครับภารกิจเราคือซื้อลูกชิ้นเห็ดให้มัน
ปล่อยตัวระยะCM3แล้ว
แทน วันนี้เราจะมาดูหมอกยามเช้ากัน
ช่องอะไรครับพี่ ชื่ออะไรฮะ
Top Extreme
ครับ Extreme นะครับโอเค สู้กันยาวๆครับ
สู้ๆครับ Keep going go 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 Follow me follow me เฮ้ยจ้า ครับตอนนี้เราก็กำลังออกจาก HQ นะครับ เข้า HQ ไปแล้วรอบแรกลืมถ่าย แล้วดูหมอก มาด้วยกันครับ <laughs> ขอบคุณครับ ถามว่าชันไหม ชันชัน <laughs> ยูฮู ตอนนี้ผมอยู่กับสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ซึ่งเธอกำลังจัดการกับไม้โพท่าน โก้ โก้
ครับตอนนี้นาฬิกากี่กิโลแล้วครับ
11ครับ
ขอบคุณมากครับ
เจ๊ไฮ
ครับ
ครับผม ว้าว ขาวโพลนเลยครับ ยู ดูวิวกันก่อนครับ มือถือเปิดไม่ได้ ครั้งหนึ่งในชีวิต เอ้ย ไม่ใช่ในวันนี้ ว้าว ตอนนี้เราก็จะเจอช่างภาพจำเป็นกันนะครับ หนาวไหมครับเมื่อคืน
ไม่ผม พี่
อ๋อ
แต่คืนนี้ก็คงจะหนาวแหละภาพเนี้ย
สู้ๆครับ
น่าจะหนาวคืนนี้ กลางวันยังหนาวเลย
นี่คือยอดวิว นี่คือนายแบบของเรา อันนี้นายแบบของเราด้วย
ใจเย็น
แล้วเราก็จะผ่าน ทุ่งหญ้าสวาน่ามา ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เราจะลงยาวๆ รีบก่อน ตอนนี้เราตามพี่ป้อมอยู่นะครับ ซึ่งคนระยะกัน แกไม่ได้รีบครับแกไวอยู่แล้ว อาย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 า การจะตามแกทันเราต้องตั้งสมาธิ เราต้องตามพี่ป้อมไป โค้งแกก็ไม่หยุดนะครับ รับจ้างผมตามถ่ายอีลิทได้ครับ <laughs> ตอนนี้อีลิทไม่คอยผมแล้ว เราจะตามพี่ป้อมได้หรือไม่ ปล่อยแกไปเถอะ ไม่หยุดให้ถ่ายเลยพี่ป้อม หายไปแล้วครับพี่ป้อมหายไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีพี่ เป็นผมจะเล่นน้ำตกก่อน
ครับพี่
ผมไม่เอาจริงนี่หว่า
ดูครับพี่ กราบสวัสดีแม่นางยิ้ม เราเจอนางจนได้ หยุดก่อนรอก่อนเล่นน้ำตกรอก่อน
โอ้โห
สู้ๆที่หนึ่งที่หนึ่ง
ที่หนึ่งอะไรที่สอง
ตอนเหรอ สู้ๆค่ะ
น้ำตกไหมเนี่ย หายโควิดมาโอ้
โอ้
ผ่อนก็ผมผ่อนก่อนตัวนี้
ถึงว่า
หายป่วยมานิดนึง
สภาพปอดเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าแน่นๆแล้ว เริ่มอัดมากอัดน้อยประคองไม้แล้วผมก็ทำเวลาได้ดีอยู่
แกไวจริง
ๆเยอะผม ทำกอกละอีก
ครับต่อครับพี่ป้อมครับโอ้โห พับแป๊บเดียวไปแล้ว
โอ้คือตัวใหญ่เลย ไปไหมไป
เข้าสู่ บ้านมงหมู่บ้านมงดอยปุย อย่าเดิน อุ้ยอุ้ยงู
อีโกแซ่
บ๊ายบาย อ๋อยังอยู่กับพี่ป้อมเช่นเคย น้องหมา
บ้านมงครับผมนี่บ้านมง
บ้านมงดอยปุยครับ
ไปมาก็มาช็อปของนะครับผมบ้านใจดีครับผม บ้านมงดี เย้ บ้านมงอะไรสวัสดีครับ
นู่นดูบรรยากาศ ยูฮู วิวมันสวย
ค่ะเดี๋ยวเช็คชื่อด้วยนะ
มาครับ บอกให้เช็คชื่อ W1
อะไรนะ
อย่าอยู่นานครับรีบออกเลยเขาบอก
อยู่แต่แรกใช่ไหม
เดี๋ยวต้องสแกนออกไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ
ไปครับมุ่งสู่ผานกกก แล้วนางก็ไป Say hi <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ สู้ๆพี่
สวัสดีครับ
ไอ
เอาหน่อย
ให้ผม <laughs> รอข้างบนรอข้างบน เราก็จะพักชมสิ่งที่น่าสนใจ
ไปแล้วไปแล้วเจอกัน
โชคดี เจอกันผานกกก โอ้ เป็นโลอะ สู้ๆครับ อะไร <laughs> เราเจอพลพรรคเขาวงนะครับ ไป
ไปเอาเสื้อเขาช้างตัวที่10
ไม่หมายถึงแค่ปีนี้ พอผมดูท่าแล้วเดี๋ยวปีหน้ามันต้องชวนมา6แน่ ไม่เอาแล้ว
ใช่
ถ้ามา2ให้ได้เที่ยวดีกว่า
บ๊ายบาย ว้าว ว้าว ไงบ้างพี่ความรู้สึก
ก็ ดีครับ แจ๋วเลย อยากให้มาลอง
<laughs> สู้ๆครับ
ครับ
สู้ๆครับ จับจับจับ <laughs> ผมอุตส่าห์หลบมาฝั่งนี้ Good morning สู้ๆพี่
ครับผม
อย่าเดินกระเพกดิ <laughs> วันนี้เราอยู่กับพี่ๆ CM5 กันนะครับ
ใช่ครับ
สู้ๆครับพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อีก 5.5 โล
โอ้โหสู้ๆ สู้ครับ และนี่คือ สวนกุหลาบ ว้าว กระท่อมบัง พี่
ก็สนุกดีครับ ทางโหดดีใช้ได้
ครึ่งทางหรือยัง
ตอนนี้ 72 โลแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดครับ สู้ๆครับ ครับ
มันเก็บกันชันตรงนี้มาได้แล้วก็ ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
สู้ๆนะครับ ครับ
เช็ดหน้าหน่อย
สู้ๆพี่
ครับ
ไปนอนเลยไปนอนเลย
สู้ๆครับ
นอนแล้วไม่ทัน
มาอีกแล้วอ่ะฆ่ากูตอนหลังอีกแล้วอ่ะ นี่ลงอะไรเนี่ย
3ครับพี่ สู้ๆพี่
ลง3บ้าง3บ้างก็ดีป่านนี้ได้กลับมาแล้วเนี่ย60แล้ว
โอ้ แม่กลับมาแล้ว เมื่อกี้แบตหมดกลับมาแล้วเมื่อกี้แบตหมด
เมื่อวาน
โอ้โหตั้งแต่เมื่อวาน
6 โมงไงไม่ได้นอน
ฝนตก
ฝนก็ตกอีก ยับยับ สู้ๆนะ
อย่าให้แตกนะ
ไม่แตกแน่นอน
บ๊ายบาย สู้ครับ
ครับ
สู้ๆพี่ที่หนึ่ง
ค่ะ
มันต้องได้
ไปอ่ะ
อะไรอะอะไรไปสิไปสิเร็วเร็ว
ไปสิปางไว้นู่น
เต็มเท้าเลย เหนื่อยไหมครับ
จะหมดแล้ว
เราซาไกสวนกัน
ก็แบบแม่งแบบเข็ดเลยอ้าวสวัสดีครับใจแล้ว
คุยเพลินเลย สวัสดีครับสู้ๆครับพี่ เมื่อไหร่จะถึง คำถามยอดฮิตอีกไกลไหมครับ
ถึงแล้วครับ
เนี่ย
เดี๋ยว
มีอะไรอร่อยกินบ้าง ตลอด ยินดีต้อนรับสู่ป่านกโกก
ครับผม
กลับบ้านได้
อันนี้เลยครับ ตรงไปเรื่อยๆห้องน้ำซ้ายมือนะครับใช่ครับ
อ๋อขึ้นขวาใช่ไหมครับ
อ้อมไปครับอ้อมหลังอาคาร
ครับขอบคุณมากครับ
11 นะคะ จะเป็น 13.6 นะคะ
เอาหน้าไก่ของเรา ของคนอื่นด้วย
อ๋อใหม่แล้วโอเคโอเค
พี่น้องนี่เจอพี่เก่าวงมา
ใช่พี่ใช่พี่ จานหนึ่งครับ เอาหน้าไก่
CM4 ได้ไป ทาทาน นี่ดูขารู้เลย แม่งแบบ โหดมากเลย